สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า มากะย่างเล่นเด้อจ้าย่างออกกำลังกาย ย่างเสียงน้ำจ้ะเสียงน้ำย่างเล่นออกกำลังกายจ้ะ พมนอดพมนอด ย่างนำริมทางจ้ะริมทางน้ำ ฝนลงจ้ะฝนลงเม็ดฝนลิ่น ทางสวีเดน ย่างออกกำลังกายยามเช้า11 โมง 11 โมง 12 นาที 11 โมง บ่ายโมงก็ค่อย ได้ย่างไปรับลูกสาว ย่างเล่นจ้ะย่างเล่น ใส่ทางน้ำบ้านบริษัท ร้านอาหารเป็นร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหาร ร้านกับข้าว เขาบ่เป็นตาย้านหรอกจ้ะ เขาเจ้าก็ทำงานร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารอีหยังบุอยู่ในเถอะบุ <laughs> ร้านอาหาร รถเขาเจ้า ทำงานจ้ะ ย่างเล่นออกกำลังกาย เพื่อสิได้ลดหุ่นจ้ะ อ้วนหลาย กินหลาย ก็ทาง บ่เป็นตาย้านหรอกจ้ะ แต่บ้านคน ต้นไม้ใบไม้ก็เหลือง ฝนตก ฝนลิ่น หมู่บ้านก็ลิ่นฝนตก ถ้าบ่ลมก็เป็นตาย่างอยู่จ้ะ ถ้าลมมันก็หนาวเย็น เดินเล่นแถวหมู่บ้านนี่ นั่งนั่งนอนนอนกินกิน <laughs> ลูกๆสามีทำงาน แล้วก็อยู่บ้าน ทำความสะอาดบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยย่างออกกำลังกายบ้างจ้ะ ย่างออกกำลังกายบ้าง ก็บ่เป็นตาย้านเฮาก็มีบ้าน บ้านคน เต็มอยู่ ซอยถนน ย่างออกถนนใหญ่จ้ะ อันนี้ทางถนนรัตนาเดิน นี่คือทางถนนจักรยานนะจ้ะ จักรยานแล้วก็คนเดิน ย่างเล่นจ้ะ ย่างเล่นสวยงามจ้ะ ก็สวยงามอยู่ แต่ว่าอันนี้พวกป่า ก็เป็นป่าจ้ะ ชมวิวจ้ะ ชมวิวชิวๆ จ้ะ ป่าบ่มีเห็ดจ้ะ เห็ดบ่มี ป่านี่บ่มีเห็ด เออ ป่านี่บ่มีเห็ดจ้ะ แล้วก็ย่างเล่นไปจ้ะ ทางฝั่งพุ้นก็เป็นบ้าน ทางนี้ก็เป็นทางย่างจ้ะ ทางพุ้นก็ถนนใหญ่ รถคันใหญ่แล้วจ้ะ รถคันใหญ่ก็สิแล่นทางพุ้น อยู่คนละฝั่งจ้ะ เป็นวิวจ้ะ เป็นวิวสวยงาม แล้วก็ย่างเล่นซุมื้อล่ะจ้ะ ย่างออกกำลังกาย วันนี้ก็รอลูกเลิกเรียนมาจ้ะ ไปรอรับลูกจ้ะ ไปรอรับสาวเอียดิด เข้าไปบ้านกะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจ้ะ มันเป็นตาย้านจ้ะ อันเดียวก็มาแล่นจ้ะ ถ้าวันไหนอันหน้าส้มหน้าฮ้อน ทางสวีเดนเขาเจ้าก็สิพากันแล่น ปั่นจักรยานจ้ะ นี่เต็มอยู่หั่นล่ะ นี่เขาเจ้าบ่ได้หยุด เขาเจ้าทำงานจ้ะ มีแต่รัตนาเดินจ้ะ มองก็มองซ้ายมองขวาก่อนเด้อจ้ะ เออ ก็แวะเด้อ แล้วค่อยย่างข้ามถนนนะจ้ะ เดี๋ยวรถชนบักแอว <laughs> เดี๋ยวรถชนบักแอวจ้ะ ก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆ จ้ะ เป็นถนนย่าง อาจสิตาลายเด้อจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ ก็ย่างเล่นไป ย่างเล่นไปนะจ๊ะ ก็บ่เป็นตาย้าน มีแต่ป่า นี่ก็เป็นถนน ก็เป็นถนนจ้ะ ย่างออกกำลังกาย ฝั่งทางพี้ก็เป็นบ้าน บ้านคน บ้านเขาเจ้า <laughs> ย่างเล่นจ้ะ มันแต่อัน เขาเจ้าก็จูงหมามาเดินเล่นค่ะ เดี๋ยวนี้บ่นั่นแล้ว เพราะว่าฝนตกเร่งนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็อยู่ในบ้าน ถ้าวันไหนแดดออก เขาเจ้าก็พากันพาหมาย่าง มาย่าง แล้วก็นั่งก็ย่างออกกำลังกายจ้ะ ออกกำลังกายบ้าง จ้ะ ก็เป็นวิวจั่งซี้จ้ะ สวยงามบ่จ้ะ วิวสวยงาม ย่างชมวิวธรรมชาติทางสวีเดน ฝนตก จักหน่อยก็ฝนตกแล้วก็มีหิมะจักหน่อย ขาวๆ ก็เลยฟ้าวมาย่างจ้ะ แล้วหิมะแล้วสิบ่ได้ย่างจ้ะ ถ้าหนาวแล้วก็รัตนาก็อยู่แต่ในบ้านได้อจ้ะ บ่ได้ออกมาย่าง พามาชมวิวเขียวชอุ่ม <laughs> จักหน่อยก็บ่เขียวละ จักหน่อยก็ขาวจ้ะ ฝนตก ฝนตก ปีนี้อาจสิมีหิมะอาจสิมาช้าจ้ะ ซุปีนี่ เดือนนี้ล่ะ 25 26 27 นี่ หิมะ แต่ปีนี้มาช้าจ้ะ มีแต่ฝนตก มีแต่ฝนตกจ้ะ นี่ก็บ้านคน บ้านเขาเจ้า มันก็เขียว เขียวชอุ่ม สี ย่างชมวิวไป ตามอัธยาศัย ลมจ้ะ ลมแฮง ลมเย็น ลมหนาว สวยงามเลยจ้ะ สวยงามมากๆ หายใจสบาย โอ้ย ธรรมชาติหอม เขาเจ้าไถดินน่ะ มันสิออกหอมจ้ะ หอมดิน หอมขี้ดิน จ้ะ มันก็สิเป็นวิวน้ำจ้ะ มันก็สิเป็นน้ำ น้ำจ้ะ ลมก็แฮง รถเขาเจ้าก็แล่น รัตนาก็ย่าง เห็นบ่แก้มแดง หนาวแก้มแดง <laughs> หนาวแก้มแดงจ้า แก้มแดง หนาวแก้มแดง เซาหอบๆ เป็นโน่น เซาหอบๆ จ้ะ รถคันใดเขาเจ้าก็แนม เห็นผู้เดียวย่างออกกำลังกาย ฝนก็ตก ผู้หญิงไทย เดินโปรมานอดคนเดียว นี่เขาเจ้าก็ไถจ้ะ ไถดิน เขาเจ้าอาจสิปลูกหญ้าจ้ะ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว ให้ม้า ให้หมู ให้ม้า ให้งัวไว้กิน พู้นขาวๆ น้ำเด้อจ้ะ แม่น้ำ แม่น้ำ ฝนตก ทางนี้ก็บ้านคน บ้านเขาเจ้า เจ้าไถดิน เขาเจ้าปลูกหญ้าจ้ะ ปลูกหญ้าไว้ให้สัตว์ ไว้กินหน้าหนาว ใกล้สิหิมะละ ฝนตก ใกล้ละจ้ะ ใกล้ฮอดบ้านละ ใกล้ละจ้ะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ฮอดบ้าน ดูเขาเจ้าก็แล่นไปแล่นมา ดอกไม้ ต้นไม้สีเหลืองๆ สีเหลืองๆ จ้ะ เข้ามาแล้วหมู่บ้าน เข้ามาแล้วหมู่บ้านจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆ ใบไม้ก็สีเหลืองๆ สีเหลืองเหลือง สีเหลืองๆ นะ สิฮอดบ้านแล้วจ้ะ ย่างเล่น ย่างเล่น ฝนก็ตก ย่างออกกำลังกาย นางก็บ่ได้ว่าคุ้นชินแถวในซอยอะไรมากจ้ะ ก็เดินตามถนนที่เจ้าของเคยย่างล่ะจ้ะ เพิ่งเขาย้ายมาอยู่บ่ทันอันนี้ ก็เลยอาจสิบ่ฮู้ว่าซอยใดเป็นซอยใดนะจ้ะ อาจสิบ่กล้าย่างไปมากป่า เฮาบ่ชินจ้ะ ก็ย่างที่ว่าที่ป่าที่เฮาชิน เฮาไปเก็บเห็ดจั่งซี้ ก็ไปป่าพู้น บ้านตากอากาศพู้น หลังพู้น ฮู้รุน ฮู้รุน บ่ทันได้ไปส่องบ้านตากอากาศอยู่ เป็นจั่งใดบุ เพราะว่าสามีลาวก็ทำงาน ทำงาน บ่มีเวลาพาไป ลานาก็บ่กล้าขับไปกับลูกดอก ลูกๆ ก็ไปเก็บ ขับไปอยู่ ไปเก็บเห็ด ย่างเล่นไป ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย